สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มุกขออนุญาตมารีวิวไอเทมตัวโปรดในการทำความสะอาดฝุ่นที่บ้านแบบหมดจดเลย ให้ทุกคนได้รู้จักกันกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายงอได้ Tefal X-Force Flex 8.6 รุ่น TY9679 เครื่องนี้คุ้มบอกเลยว่า 13,990 บาท แต่ได้ของแถมหัวเปลี่ยนมาเยอะมากยกเซตเลย จุดเด่นของเขาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทุกซอกทุกมุมของบ้าน จบในตัวเดียวทำให้ความสะอาดของทุกองศาเนี่ยงอได้เคลียร์ฝุ่นง่ายทุกซอกทุกมุมแบบสบายๆ เครื่องนี้เขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 22 โวลต์ ชาร์จแบต 3 ชั่วโมง เราก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 35 นาทีแบบไม่มีพักการเปลี่ยนแบตก็ง่ายเพราะกดปุ่มปุ๊บก็ล็อกปั๊บ จะชาร์จทั้งตัวเครื่องหรือถอดออกมาชาร์จเฉพาะแบตอย่างเดียวก็ได้ จุดเด่นของเขาในการใช้งานเลยเนี่ยก็คือระบบปฏิบัติการแบบ Flex Technology ระดับความสามารถเครื่องนี้เนี่ยก็สามารถปรับความแรงของการดูดฝุ่นได้ถึง 3 ระดับเลย อันเนี้ยดูดฝุ่นสะใจสุดๆ คือชอบมาก แถมตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ยังดีไซน์ด้วยสีแดง มีความทันสมัยมากทุกคนโหมดการใช้งานเครื่องไปแล้วเนี่ยเรามาดูอุปกรณ์หัวเปลี่ยนที่เขาให้มาในกล่องบ้างดีกว่า หัวแรก Clevic 2 ถ้าเราเรียกไม่ถนัดเนี่ยก็เรียกหัวดูดปากแคบไปเลยก็ได้ หัวนี้สามารถใช้งานได้แบบนำหัวมาต่อกับตัวเครื่อง โดยที่ไม่ต้องใช้ท่อยาวๆก็ได้ค่ะ ความสามารถหลักๆของเขาเนี่ยก็คือการใช้แบบดูดซอกหน้าต่าง ซอกเล็กๆ ออกแบบให้ใช้แบบ handheld เนี่ยยิ่งสะดวกมากขึ้นเลยค่ะทุกคน ต่อมาเป็นหัว mini Electrobrush เป็นหัวแปรงขนาดเล็ก ใช้สำหรับดูดขน ดูดเส้นผม หรืออณูเล็กๆได้สบาย แถมใช้งานได้แบบต่อเครื่องได้โดยตรงเลย ถ้าทำความสะอาดตอนกลางคืนเนี่ยก็คือหมดกังวลค่ะ
เพราะว่าเรามองเห็นได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี LED Vision ที่ตรงหัวด้วย
หัว sofa brush ใครที่ที่บ้านมีโซฟาเนี่ยต้องลองมุกบอกเลยว่า recommend จริงๆ น้องเป็นหัวแปรงที่ดูดได้ดีมาก ลึกมาก แล้วก็เหมาะกับการใช้บนโซฟาได้โดยเฉพาะ อันนี้ชอบจริงเพราะว่าพอเราดูดปุ๊บเนี่ยน้องก็จะแบบแนบติดพื้นผิวแบบแนบสนิทจริงๆ มาถึงการใช้งานแบบต่อท่อ long tube ค่ะทุกคนอันนี้สะดวกแบบไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวด เพราะว่าหัวที่มุกใช้อยู่เนี่ยเป็นหัวสำหรับดูดพวกหยากไย่ฝุ่นบริเวณที่สูงหรือช่องแคบๆ พื้นที่บริเวณที่สูงเนี่ยไม่ว่าจะสูงยังไงน้องก็สามารถดูดได้ด้วยปัดได้ด้วย เพราะว่าตรงหัวเนี่ยมีหวีแปรงติดกับตัวท่อเลย และส่วนที่มุกชอบมากที่สุดในเครื่องนี้นะ มุกไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเอามาเป็นจุดเด่นของน้องตัวนี้ นี่ไง หัวแปรง Power Red Vision ไฟเขาสว่างเหมาะกับการใช้งานพวกใต้เตียง ใต้โซฟา หัวเนี้ยไม่มีข้อจำกัดเพราะว่าสามารถทำความสะอาดได้กับพื้นทุกประเภทเลย ทั้งพรม ทั้งไม้ ทั้งพื้นกระเบื้อง แล้วรู้ไหมคะทุกคนว่า Flex Technology เนี่ยเขาทำอะไรได้อีก นี่ไง กดปุ๊บอ่ะ งอไปเลยจ้ะ ดูดได้เนี่ยหมุน 360 องศายังไงก็จะเซิงไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยก็ได้ ตัวเครื่องนี้พอมุกใช้งานกับฟังก์ชัน Stop and Go จริงๆ ที่เป็นท่อดูดตั้งได้เนี่ย คือบอกตรงๆว่ามันดีมากอะ่ะ เพราะสามารถถอดท่อแยกใช้งาน handheld ไปได้เลย การใช้งานก็คือแบบต่อเนื่องสุดๆ
อย่างการเอาฝุ่นออกมาจากเครื่องเนี่ยเราก็แค่ถอดหัวตรงนี้ออกนะคะจากตัวล็อกเราก็ดึงไส้กรองออกมา
แล้ว
ฝุ่นจากที่ใช้กองสวยๆก็คือต้องพ่ายแพ้กับฝุ่นบ้านดิฉันนะคะ แม้กระทั่งตัวกรองที่เขาให้มาอีกหนึ่งชั้นเนี่ยก็ โดนค่ะ แพ้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวนี้นะคะ ไปเคาะค่ะ ไปเทใส่ขยะทิ้งมันไป
บอกเลยว่าใครที่มองหาเครื่องดูดฝุ่นดีๆ ถนอมบ้านห่างไกลฝุ่น แล้วก็ยังถนอมสุขภาพเราไม่ให้ปวดด้วยเนี่ย ไปตามรุ่นนี้ค่ะกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายงอได้ Tefal X-Force Flex 8.60 รุ่น TY9679 สามารถหาซื้อได้ตามช็อปออนไลน์หรือห้างชั้นนำตามนี้ได้เลย แต่ช่วงนี้ใครไม่สะดวกออกไปก็สั่งออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องออกไปไหน น้องก็ส่งตรงมาหาเราที่บ้านเลย อ่ะ ล่าสุดมีคนขโมยไปแล้ว มีคนจุ๊บเครื่องนี้ไปแล้วค่ะทุกคน เนี่ย ดูดิขนาดเพื่อนยังอยากได้ ไปตามก่อนนะ